เราจะมาจับปลากันเด้อจ้ะ <laughs> ลมกำลังมา เย็นช่วยช่วย
มื้อนี้มาหาปลาครับ โอ้ลมแห้งแห้ง ได้กี่ได้ก็บ่ได้เด้นี่หนาวกระดอนแล้ว เออครับลมนะ เอา
คือบ่ความหัวหมวกนะ เอาหมวกคล้อมหัว
เออ โอ้ เดี๋ยวนั่งมานั่งอยู่ข้างนอกยัง
อ๋อเพิ่นสิมาหาปลา <laughs> เพิ่นบ่ได้อยากมานั่งนี่เดี๋ยวนี้
นะครับพี่นี่นะ นั่นน่ะ ไฟนกอ่ะ เอาไฟนกความ
เราก็เจอหมู่
เอาไป เอา เอา
อ้าวเอามือออกไปสิเบิ่งนก ไปแล้วไปไสล่ะ มันบ่มีดอก
<laughs> เอา
เอาเฮาหาปลาเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิพาแม่บ้านเพิ่นกลับเรือนเนาะบัดทีนี้ก่อนเฮาสิพาแม่บ้านเพิ่นกลับเรือนเฮาก็ย่างชมบรรยากาศก่อนเนาะนำหนทางช่วงนี้อากาศกำลังสิหนาวใบไม้เปลี่ยนสีงามงามครับเลาะหนทางนี่ก็เลยแม่บ้านผมเพิ่นเห็นใบไม้งามเพิ่นก็หอบมาเล่นซะหอบเล่นแล้วก็ฟ้าวกลับเรือนตัวบัดนี้เฮามันดึกแล้วเนาะโดนๆเที่ยดอกสิได้พาแม่บ้านเพิ่นย่างออกมาเล่นเนาะก็ย่างเล่นไปถ่ายรูปไปนำหนทางนี่แล้วครับพอได้เห็นแม่บ้านผมมีความสุขก็ดีใจแล้วล่ะส่ำนี้ก็เลยมื้อใดก็เฮ็ดแต่งานเนาะก็บ่ค่อยได้พาแม่บ้านเพิ่นออกมาเล่นจักเที่ยมื้อนี้ก็ได้โอกาสเฮาเลิกงานตะเวนเนาะวันอาทิตย์เฮาก็เลยพาแม่บ้านเพิ่นออกมาเล่นออกมาหาปลาพร้อมก็พาแม่บ้านผมมาเล่นชิงช้าจักหน่อยเนาะก่อนสิกลับก็ได้นี่แหละครับปลาทั้งเบิดได้ตัวเดียวนี่แหละครับประมาณโลนึงนี่ล่ะเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ล่ะขอบคุณที่หลายที่รับชมสวัสดีครับ